มีมะเขือเทศค่ะนี่เป็นมะเขือนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพริกหยวกค่ะสีแดงแล้วก็พริกหยวกสีเหลืองนะคะ อันเนี้ยพริกหยวกสีแดง แกะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราแกะไส้ออกหมดแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวเราใส่ยัดไส้ไปข้างในนะคะแล้วเราก็จะปิดแบบนี้นะคะ สีเหลืองเนี่ยนะคะตัวนี้น่าจะไปกับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นฝาปิดแบบนี้นะคะ แล้วมะเขือเทศเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะและนี่คือฝาปิด พาสเลย์หั่นค่ะ ตัวนี้นะคะเราแกะไส้ออกเพื่อจะยัดไส้เข้าไปนะคะ โอเคค่ะเรียบร้อย ส่วนผสมนะคะก็คือโอเคค่ะมีเนื้อนะคะค่ะเป็นเนื้อวัวนะคะ แล้วมีเกลือค่ะพริกไทยค่ะปาปริก้าค่ะแล้วตัวนี้เป็นพาสเล่ซอยนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีข้าว มีน้ำมะเขือเทศนะคะ แล้วนี่ก็เป็นไส้มะเขือนะคะก็คือเป็นมะเขือที่เราขูดออกมานะคะก็คือจะใส่ผักเข้าไปด้วยนะคะก็คือเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือจะเอาไปผัดนะคะผัดเนื้อผัดทุกอย่างรวมกันนะคะให้สุกค่ะเดี๋ยวเราก็จะมายัดลงไปใน ผักนะคะจะยัดลงไปในพวกนี้นะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่เนื้อลงไปผัดนะคะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปนะคะ ก็มีมะเขือ ปาปริก้า เกลือค่ะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะ ใส่น้ำมะเขือเทศนะคะ เนื้อเริ่มสุกแล้วนะคะ ใส่พาร์สเลย์ค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวนะคะ ถ้าผัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปยัดไส้ค่ะ กะได้พอดีเป๊ะเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นชีสนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยตัวนี้ค่ะ ด้วยชีสค่ะ ชีสใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ฝานะคะ ปิดนะคะ ใส่น้ำนะคะ จะเอาเข้าตู้อบนะคะ เอาเข้าเตาอบนะคะ ค่ะ อาหารสุกแล้วนะคะ เป็นยังไงคะหน้าตาดูน่าทานไหมคะ ถ้าชอบวิดีโอนะคะ ขอบคุณค่ะ